วันนี้ออกมาดูของตกแต่งบ้านที่แคฟูนะ เธอเอ้ยเธอ ทุกอย่างเลยมันดูน่ารักไปซะหมดเลย เพราะว่ามันใกล้จะถึงเทศกาลฮีสเตอร์แล้วสามีบอกให้มาดูของตกแต่งบ้านนะ พอมาถึงโซนเบเกอรี่นะ อยากได้ขึ้นมาเฉย ดูสิ นี่ พายซิลิโคน น่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งไหมล่ะเธอ นี่ แต่นี่บอกกับตัวเองไว้แล้วนะว่า ช่วงนี้ยังไม่อยากจะทำเค้กไม่อยากจะกินเค้กอะ่ะ คือไม่อยากกินก่อนอะช่วงนี้คือ เบื่อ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 นะเบื่อตอนนี้เบื่อ แต่ว่าพอมาเห็นโซนเบเกอรี่นะเธอดูสิ แป้นพิมพ์ซิลิโคนน่ารักไหมนี่ลายดอกไม้ด้วยนะ นี่ดูสิเธอเฮ้ยอยากได้ขึ้นมาทันทีเลยจ้า นี่ไอสิ่งนี้นี่ก็อยากได้เนาะแต่ว่านี่คิดว่าเอาไปใส่น้ำมันได้หรือเปล่าเนี่ยเวลาเราใช้น้ำมันแล้วน้ำมันเราเหลือเราไม่รู้จะใส่ตรงไหนเนาะเนี่ยน่าจะได้นะแต่มันไม่มีฝาปิด <laughs> อยากได้ขึ้นมาอีกแล้วค่ะทุกคน นี่อุ้ยน่ารักกระปุ้งกระปิ๊งนี่ ของนี่นี่ทำแตกไป นี่ ที่ตวงของที่ตวงน้ำที่ตวงแป้งนี่ทำแตกไปนั้นยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยบ้าจริง มันน่ารักไปซะหมดเลยอ่ะ มันมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งอ่ะตัวเองนี่อันนี้เอาไปใส่ในช่องแช่แข็งนะ มันจะกลายเป็นน้ำแข็งเย็นๆให้เราได้เนี่ยดูสิหลากสี มันอยากได้จริง ๆ นะเนี่ย แต่ว่าเราตั้งใจจะมาซื้อของตกแต่งบ้านในเทศกาลฮีสเตอร์ค่ะ มันไม่ใช่ของเบเกอรี่นะคะ มันไม่ใช่โซนเบเกอรี่นะคะแต่นี้ให้ดูของตกแต่งบ้านนะคะ ว่ามันน่ารักขนาดไหน นี่ นี่ไงคะ ถ้วยสตรอเบอรี่ นี่เธอดูสิ มันน่ารักไหมล่ะ น่ารักไหมล่ะเธอ ดูสิตั้งบนโต๊ะอาหารนะ หนูมีเป็นถาดด้วยนะ ถาดแตงโม นี่เธอมีแต่ของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ จานสีสันแป๋วแหวว นี่ กิเลสตัณหาเกิดขึ้นมาทันทีเมื่อมาเห็นของสวยๆ งามๆ ตอนอยู่บ้านไม่นึกอยากได้อะไรเลย กะว่าจะมาซื้อของตกแต่งฮีสเตอร์เท่านั้น อันนี้ครกอันเล็กเนาะ แต่นี่เอามาจากไทยแล้ว แต่ไอตัวสากของนี่จะเป็นกระเบื้องนะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ เหมือนกันเลย แต่ว่ามันไม่เหมือนกับที่สากเท่านั้นเอง ราคาเท่าไหร่20นี่เอามาจากไทยด้วยเนาะ ไว้บดยาของย่า กระจกเสริมสวยฉันยังไม่มีเลยค่ะเธอ กระจกเสริมสวย นี่ โอ้ยบานใหญ่เต็มหน้าจอฉันเลยเนี่ย อันนี้ไว้ใส่แปรงสีฟันเวลาเราเดินทางเนาะ แปรงสีฟันยาสีฟัน ไว้ใส่ได้ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ไว้มาร์กหน้า อันนี้ไว้มาร์กหน้าเนาะ มาร์กหน้า ดูสิ โซน gift shop กุ๊บกิ๊บ อะไรเนี่ย หล่นเนาะ ไม่ใช่เราทำ มันหล่นเอง ของตกแต่งห้องน้ำก็มีค่ะทุกคน มีครบจบที่ร้านนี้ร้านเดียวเนาะ ไปกก มีครบจบทุกอย่างจริงๆเลย แก้วก็มีอยู่เต็มเคาน์เตอร์ แต่ก็อยากจะมีอีก อยากจะมีสีสันแบบเนี้ย ฟลามิงโก้ สีเขียวแบบเนี้ยตัวเอง อยากจะเปลี่ยนใหม่บ้างเนาะ แต่ว่าแก้วที่มีที่บ้านมันก็เยอะอยู่ ดูสิ ลายน่ารักกิ๊บเก๋ สตรอเบอรี่มีเป็นชุดเลยนะ เมื่อกี้ถ้าเราได้ไอถาดหลุมสตรอเบอรี่นั้นก็คือมีแก้วน้ำสตรอเบอรี่ไปด้วยเนาะ โอ้ย ครบเซตค่ะทุกคน ดูสิ ใครชอบลายไหนนี่ บอกนี่มาหน่อยสิ ใครชอบลายไหนบ้างเนี่ย ว้าว นี่อะไร อ๋อ อ๋อ มันมีคือ อ๋อ โอเค มันมีสองชั้นอยู่ข้างในเนาะ ไอเราก็ว่ามันคืออะไร ทุกคนเห็นมันนี้ไหม มันมีสองชั้นอยู่ข้างในเนี่ย ลายดอกไม้ก็เก๋ไก๋ดี มีต้นไม้ไว้ประดับในบ้านนี่ ต้นไม้ปลอมไปเลยค่ะทุกคน นับรองได้ไม่มีวันเหี่ยวเฉา ไม่มีวันตาย ลืม 3 เดือนก็ไม่มีวันตายนะคะ นี่ดูสิ มันดูเหมือนจริงมากเลยนะ กล้วยไม้เนี่ย โอ้ยตายแล้วเธอ ฉันปลูกต้นกล้วยไม้ได้นะเนี่ย รอดมาถึงทุกวันนี้ กล้วยไม้จ้า นี่ควรมีในห้องครัวหรือว่าตกแต่งบ้านนะ นับรองได้ คุณหายไปประมาณ 1 ปี ต้นไม้ของคุณก็จะไม่ตาย อมตะนิรันดร์ค่ะ สวยๆนะ ดูดีอ่ะ ดูเสมือนจริง กิ๊บเก๋ค่ะ สวยๆๆๆ นี่ พลูด่าง ระโยงระยางในห้องครัว สวยๆ งามๆ ชั้นบนก็ยังมีนะคะ นี่ ดูดีไซน์เขาสิคะ ทันสมัยนะเนี่ย กระถางนี้น่าสนใจค่ะ ทั้งกระถางเลยนะ น่าสนใจดูดีดูเหมือนจริงอะ่ะ สีสันแป๋วแหววอะ่ะ ดูละมุนมากเลยค่ะ กระถางนี้ จะถ่ายวิดีโอไปให้สามีดูเนาะกังหันลมนี่อยากมีที่สวนหลังบ้าน เจอแล้วค่ะกังหันลมของเรา สีสันสวยงามดี เอาไปประดับสวนหลังบ้านเนาะใกล้จะถึงซัมเมอร์แล้วคริสเตอร์ก่อน ถึงโซนเครื่องครัวนะคะ หม้อกระทะตะหลิวพวกนี้มาเจอหม้อที่นี่นะโอ้ยเธอเอ้ยมันน่ารักอีกแล้วอะดูดิลวดลายของเขาอะลายไก่ ดูดิน่ารักไหมอะนี่ มีเยอะแยะเลยนะ หม้อเล็กหม้อใหญ่มีหลายลายค่ะเฮ้ยใจละลายอีกแล้ว ดูหม้อใบนี้สินี้ชอบมากเลยเนี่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 ยดูสิความน่ารักของเขาดูดิ มีลวดลายน่ารักเนี่ย ยั่วยวนเลยนะเนี่ย เธอมีแต่ของอยากได้ แค่กระป๋องพวกนี้ดูสิ แค่เห็นลายมันอะต้องจอดอยู่นานเลยนะมุมเนี้ยจอด ถ้าเป็นพวกเธอเห็นพวกเธอจะชอบไหมล่ะ นี่ลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์นะ ไก่เนี่ย สังกะสีนะบ้านเราเขาเรียกกระป๋องสังกะสีใช่ไหมล่ะ นี่ แต่เขาเพิ่มลวดลายให้มันดูน่าสนใจ น่าซื้อสวยงามขึ้นมาเนี่ย Never lost เนี่ย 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 always เธอดูสิ อุ้ย อันนี้มันแตกนะเนี่ย ใบละเท่าไหร่ล่ะ 12.99 เนี่ยมีหลายสีนะเนี่ย โซนนี้น่าจะลดราคานะเนี่ย นี่ลายนี้ดูโอ้ย herbal herb ก็มี ตายละตายละ เอาให้ดูกันชัดๆอีกทีนึงลายไก่ ลายไก่เนี้ยเนื้อมันจะตัวนี่จะเป็นสีครีมนะคะ ไม่ได้สีขาวเหมือนในวิดีโอนี้นะ จะออกสีนูดจะออกสีนูดมากกว่านะ น่ารักตัวเองเอ้ยหม้อธรรมดาไม่มีลวดลายคือไม่ได้สนใจเลยนะ มันดูไม่น่ารักเหมือนมีลวดลายอ่ะพวกเนี้ย ทั้งๆที่มันอาจจะเหมือนกันนะหม้อประเภทเดียวกัน แต่ว่าพอเพิ่มลวดลายลงไป เพิ่มสีสันลงไปมันดูน่าสนใจขึ้นมาเลยเนี่ยสตรอเบอรี่ กลับถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้หิวมากแล้ว กลับมาถึงบ่ายโมงกว่าแล้วค่ะ ทำอาหารกินเลยค่ะ ไม่รอช้า นี่ไปได้ตัวนี้มาค่ะ นี่ ที่ตีไข่อันเล็ก อันใหญ่มีแล้วเนาะ อยากได้อันเล็กต่อ เฮ้ย อะไรติดมา นี่หาอยู่นานมาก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  ไม่มีโอกาสได้เจอสักกันสักที วันนี้เลยมีโอกาสจะเอ๋กันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันจิ๋ว อันเล็ก อยากได้มานานแล้ว มีอันใหญ่แล้วค่ะ อยากได้อันเล็ก อันเล็กเอาไว้ตีไข่ นี่ไง เอาไว้ตีไข่ เวลาเรากินไข่ 2 ฟองหรือ 1 ฟองอะตอนเช้าๆอะอยากมีแบบนี้ ไม่อยากใช้ ไม่อยากใช้ ส้อมอันเล็กเนี้ย ส้อมอันเล็กก็ไม่อยากใช้เนาะ ถึงแม้ว่ามันจะขนาดเท่ากันนะ ดูสิ แต่นี้ก็อยากใช้ตัวนี้มากกว่า เจอกันแล้วค่ะ วันนี้เจอกันเรียบร้อยแล้ว ไป เรามาทำไข่ วันนี้จะกินไข่เจียวค่ะ 2 ฟอง ได้สมใจแล้วค่ะ ได้ที่ตีไข่นี่ก็ทำไข่เจียวเลยวันนี้ ส่วนมากมีแต่อันใหญ่นะ ไอ้พวกเบเกอรี่ตัวนี้ ไอ้ที่ตีเบเกอรี่เนี่ย ส่วนมากมันมีแต่อันใหญ่เนาะ วันนี้ไปจ๊ะเอ๋ได้อันเล็กเลย โคตรดีใจเลยค่ะทุกคน ไม่รอช้าเลย ไม่ได้เช็คราคาด้วยซ้ำไป แต่ดีนะที่มันลดราคา นี่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันราคาเท่าไหร่ เห็นปุ๊บก็หยิบเลยค่ะ โอ้ย ตีอย่างแรง ดูสิ เห็นไหม มันตีดีอ่ะ นี่ เห็นไหม มันตีดีอ่ะทุกคน นี่ ไข่ฟองเดียวก็ตีดีนะ ดูสิ โอ้ย น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มค่ะ จริงๆ แล้ววันนี้นี่จะไปดูของตกแต่งวันฮีสเตอร์เนาะ ไม่ได้อะไรมาเลยทุกคน ได้แต่นี่แหละเบเกอรี่ ไอ้ที่ตีเบเกอรี่ใช่ไหม แล้วก็ที่เก็บเขียง นี่มันเป็นช่องช่องช่องไว้เก็บเขียงอะค่ะ นี่ แบบนี้เนาะ หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง มีสี่ช่องนะคะ ไว้เก็บเขียงของนี ไม่เกี่ยวอะไรกับฮีสเตอร์เลยเนาะ ไม่ได้มาเลยค่ะฮีสเตอร์ ของตกแต่งบ้านฮีสเตอร์ อันนี้ก็ของตกแต่งบ้านเหมือนกันนะ เครื่องครัวตกแต่งบ้าน แล้วก็ได้ไอตัวถาดหมุนมา เอามาโชว์สักหน่อย อุตส่าห์ได้มาแล้วเนาะ นี่ค่ะ อ่ะ โชว์แบบนี้เลย นี่มันหมุนได้แบบเนี้ย เนี่ยถาดหมุน มันลดราคาด้วย นี่มีถาดหมุนอยู่แล้วนะ สองอันนะ นี่ฝากเพื่อนซื้อรอบที่แล้วก่อนนี่จะกลับไทย ได้มาสองอัน อันนี้ไปเจอด้วยตัวเองค่ะ จ๊ะเอ๋อีกแล้วค่ะ ไปจ๊ะเอ๋กันอีกแล้ว ก็เลยหยิบมาเลย อันนี้นี่จะเอาไว้ตั้งบนโต๊ะอาหาร ไว้ตั้งเครื่องปรุงเนาะ
ไว้ตั้งเครื่องปรุงค่ะ ส่วน2อันนั้นนี่ไว้ใส่ในตู้เย็น เรียบร้อยเห็นไหม ตีแบบรวดเร็วมากเลยตัวเอง ดูสิ นี่ ใครไม่มีไปหาซื้อนะคะ ตีแบบรวดเร็วมากเลยค่ะ ใช้เวลาตีแป๊บเดียวมาก เห็นไหมคะทุกคน รีวิวสินค้าก่อน ของเขาใช้ดีจริงๆ นี่ นี่ ใช้ดีไม่ติดขัดเลย รุ่นปื๊ดรุ่นปื๊ด นี่ เดี๋ยวนี้จะหากระทะก่อนค่ะทุกคน นี่ไม่มีกระทะเนาะ กระทะหายไปไหนหนึ่งใบ ใช้ตัวนี้ในการทำไข่เจียวนะคะ กระทะเหมือนกันเนาะ กระทะเหมือนกัน หม้อ มันมีฝาครอบด้วย มันคือหม้อเนาะ นี่ก็ซื้อตัวนี้มาใหม่เหมือนกันเนี่ย ตัวนี้ค่ะทุกคน มีกลิ่นหอม มีความเผ็ดเล็กน้อย สามีชอบนะเนี่ยรสชาตินี้ ใส่ไปเลยค่ะ หอมนะคะทุกคน ถ้าเราใส่น้ำมันที่มีกระเทียมเจียว หรือว่าน้ำมันกระเทียมเจียวที่เราเจียวเองอ่ะ ก็หอมอีกเหมือนกันนะ หอมคนละรสชาติกัน อันนี้ก็หอมเหมือนกันค่ะ เพราะมันมีใบโหระพาหรอใบอะไรนี่แหละ เห็นไหมพอความร้อนมันโดนน้ำมันนะ โอ้หอมเลย หอมมากๆเลยค่ะทุกคน กินข้าวไข่เจียวดีกว่าวันนี้ แล้วก็มีน้ำแกงจืดค่ะ น้ำแกงจืดกระดูกหมู ผักกาดดอง ก็ยังมีอยู่เพราะว่านี้ก็เติมน้ำเรื่อยๆเนาะ เติมน้ำเรื่อยๆใส่เครื่องปรุงไปเรื่อยๆ มันก็ยังอยู่กับนี้เหมือนเดิม มันไม่ได้ไปไหนเลยค่ะทุกคน นี่เบื่อตรงที่น้ำมันมันกระเด็นนี่แหละค่ะ มันกระเด็นกระเด็นไปหมดเลยเอาโชว์อีกครั้งหนึ่งว่ามันใช้ดีจริงๆนะ เห็นไหมคะใช้ดีหรือเปล่าได้ของเล่นชิ้นใหม่มาก็เล่นหน่อยเนาะวันนี้ หิวข้าวค่ะทุกคนมาบ่ายโมง เฮ้ยนี่ออกไปตั้งแต่กี่โมงวะ นี่ออกไปตั้งแต่10:30นี่เพิ่งเข้าบ้านมาเมื่อกี้ บ่ายโมงครึ่งใช่ไหมเออก็จะไปเดินแป๊บเดียวนะทุกคน ดีนะที่เราหุงข้าวเอาไว้แล้ว ไม่งั้นเรากลับมาหิวตาลายค่ะทุกคน เอ้ยตาลาย ร้อนแล้วร้อนแล้ว โอ้ยสินค้าเขาไม่ได้งกแงะเลยนะ สินค้าเขาแข็งอ่ะ นี่แข็งนะแข็งนะสินค้าเขาเนี่ยเห็นไหมไม่งอเลยนะเหล็กไม่งอเลย สินค้าดีมีคุณภาพค่ะ โอ้ยหอม นี่กลิ่นหอมใบโหระพาใบกะเพราหรือใบอะไรก็ไม่รู้แหละ หอมหอมมากเลยหอมมากหอมมาก ใส่ในไมโครเวฟหน่อยนะ เดี๋ยวเราพอไข่สุกแล้วเราก็จะมาประกบข้าวโอ้ยมาประกบบนข้าวเลยค่ะ พูดไม่ค่อยถูกแล้วหิว เอาข้าว ใส่ในไมโครเวฟก่อนค่ะทุกคน โอเค มาดูไข่ของสิ จะเป็นยังไง นี่ชอบกินแบบนี้คนโอ้ยกระเด็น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  นี่ โอ้ย นี่ทำไมมันมีกลิ่นเผ็ดๆด้วยนะ น้ำมันตัวนี้มันทำให้รู้สึกว่าอาหารเรามีกลิ่นเผ็ดๆด้วยนะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่มืออาชีพในการพลิกไข่นะเมื่อกี้ แต่เราก็อยากจะโชว์ เรียบร้อยค่ะปิดไฟ ฟูฟ่องเลยเห็นไหมล่ะ แบบนี้สิเขาเรียกว่าไข่เจียวนี่ นี่อร่อย เลิศ เลิศมาก นี่แหละ ทุกคนแบบนี้แหละค่ะ อร่อย นี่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 เห็นแล้วยัง มันต้องแบบนี้นะ ไม่ใช่อมมันนะ อมมันแล้วก็มีแต่กากไข่เจียวไม่เอานะ นั้นนี่ไม่ชอบ ใส่จานค่ะทุกคน นี่ ดูดีไหมล่ะ นี่ ให้กี่คะแนนล่ะทุกคนฮะ กี่คะแนนดีคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอากระทะออกก่อน เดี๋ยวกระทะมันจะไหม้ เลื่อนกระทะก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ ข้าวของนีมา อย่าลืมนะเวลาเราเวฟอาหารเราต้องมีฝาครอบมันด้วยนะ นี่ ฝาครอบกันตายนะเนี่ย นี่เห็นไหม ดูไมโครเวฟนี้สิ คำว่าสกปรกจะไม่เกิดขึ้น นี่เห็นไหม แต่ไอตัวเนี้ยคือนี่เป็นคนทำเอง นี่ใช้ ฟอยล์อลูมิเนียมเข้าไปข้างใน นี่เห็นไหมสะอาดแวววิบ เพราะเรามีตัวช่วยก็คือไอตัวนี้ อันเนี้ยถ้ามันสกปรกเราพาไปล้างได้ ไม่ใช่ปัญหาเลย อร่อยอะทุกคนชอบอะเนาะ คนเรามันชอบอะเนาะห้ามก็ไม่ได้นี่ยังกรอบอยู่เลยตั้งแต่เช้าเนี่ย นี่ไม่ได้พูดเล่นนะตั้งแต่ตอนเช้ามื้อเช้าของนีเลยนะเนี่ย ไปกินข้าวกันทุกคน รอบนี้พร้อมแล้วค่ะอาหาร ยังเอียงนะ โอเค กินข้าวกันค่ะทุกคน กินข้าวเที่ยงเนาะเที่ยงครึ่งแล้วไม่ใช่เที่ยงครึ่งนะ บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะ ข้างนอกอากาศหนาวมากนี่รู้สึกเจ็บคอ กี่องศาวะเนี่ยอยากรู้ ข้างนอกอุณหภูมิ6องศา แต่ลมแรงมาก ลมแรงมากเลยค่ะทุกคนวันนี้ ตั้งแต่เช้านะ ไม่พูดเล่นตั้งแต่เช้านะ น้องกรอบเลย เนี่ยไข่เจียวแบบนี้ที่นี่ชอบ รู้สึกโล่งคอมากเลยได้กิน ซุปอุ่นๆ มันกรอบ